สวัสดีค่ะพนิษฐ์นาถฉัตรวิไลค่ะกับรายการศิลป์สโมสรค่ะคุณผู้ชมคะพื้นที่หลายจังหวัดของประเทศไทยนะคะถือเป็นจุดเชื่อมต่อค่ะจากประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่งนะคะและในอดีตค่ะจุดเชื่อมต่อเหล่านี้นะคะเป็นแหล่งอารยธรรมที่คนของสองประเทศนั้นมีความผูกพันกันค่ะแล้วก็มีการสร้างวัฒนธรรมร่วมกันหลากหลายวัฒนธรรมเลยนะคะแต่ประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นประวัติศาสตร์ของชาติรวมถึงตอนนี้เรามีประวัติศาสตร์ของประชาคมอาเซียนนะคะเรื่องราวเหล่านี้ค่ะมีประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกหลากหลายนะคะและหลายครั้งค่ะเราถูกพูดถึงเรื่องราวของความแตกต่างและความขัดแย้งทั้งๆที่เรานั้นเคยมีความสามัคคีและเป็นหนึ่งเดียวกันมาก่อนนะคะเมื่อกาลเวลาเปลี่ยนไปนะคะทำให้ความเข้าใจตรงนี้ลดลงค่ะแต่มีโครงการหนึ่งนะคะนั่นชื่อว่าโครงการร่องรอยกาลเวลานะคะทำขึ้นเพื่อให้แต่ละท้องถิ่นนะคะรู้จักแล้วก็เข้าใจเรื่องราวของวัฒนธรรมของท้องถิ่นตนเองนะคะรวมถึงวัฒนธรรมร่วมกันของประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะศิลป์สโมสรวันนี้ค่ะได้รับเกียรติจากท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะคะท่านสมชายเสียงหลายค่ะแล้วก็คุณทองแถมนาถจำนงนะคะซึ่งเป็นวิทยากรที่ไปร่วมงานร่องรอยกาลเวลาหลายครั้งเลยนะคะและอีกคนนึงนะคะคุณชินวัฒน์ตั้งสุทธิจิตค่ะผู้สนใจศึกษาเรื่องวัฒนธรรมในหลายๆด้านเลยสวัสดีทั้งสามท่านนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขออนุญาตทำความเข้าใจคุณผู้ชมนิดนึงนะคะชื่อโครงการร่องรอยกาลเวลานะคะเป็นโครงการที่ทำมาหลายปีแล้วนะคะแล้วก็เวลาไปเนี่ยก็คือจะไปตามมหาวิทยาลัยต่างๆตามต่างจังหวัด
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
นะคะอยากให้ท่านสมชายช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าทำไมส่วนใหญ่เนี่ยสิ่งที่เราเข้าไปเรามักจะเน้นไปที่มหาวิทยาลัย
ครับ ครับ
ที่เป็นตะเข็บชายแดน
เอ่อเรามองว่าพื้นที่ตรงตรงมหาวิทยาลัยชายแดนเนี่ยเป็นพื้นที่ที่รวมเอานักศึกษา
ค่ะ
ผู้สนใจและปราชญ์ชาวบ้านที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับเข้ามาร่วมในการสร้างสรรค์งานที่เป็นลักษณะเฉพาะถิ่นโดยเฉพาะเรื่องประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม
ค่ะ
ซึ่งเป็นหน้าที่หลักของมหาลัยในประเทศไทยทั้งหมดเลยที่ที่จะต้องส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมประจำท้องถิ่นที่บริการของมหาลัยไปถึงเพราะฉะนั้นในส่วนของการเลือกพื้นที่การจัดกิจกรรมจึงจึงเน้นที่พื้นที่มหาลัยเป็นหลักอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองในมหาวิทยาลัยเนี่ยมีทั้งการถ่ายเทคนทั้งภายในและภายนอกเข้ามาโดยเฉพาะนักศึกษาหรือนิสิตที่กำลังเรียนอยู่ในทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโทรวมทั้งปราชญ์ชาวบ้านซึ่งได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรในการสอนเรียนซึ่งเอาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นวัฒนธรรมท้องถิ่นเข้ามาใช้เพราะฉะนั้นทางเราก็เลยคิดว่าโครงการควรจะไปลงในพื้นที่ตะเข็บชายแดนที่เป็นที่ตั้งมหาวิทยาลัยเพื่อให้เด็กที่อยู่ในชุมชนครูที่เป็นบุคลากรสำคัญในพื้นที่หรือปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนความเห็นในโครงการร่องรอยกาลเวลานะครับซึ่งจะมีทั้งประวัติศาสตร์ภาคประชาชนวรรณกรรมที่ประชาชนเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เคยบอกเล่ากันมาในพื้นที่ตรงนั้นตั้งแต่ปู่ย่าตายายจนถึงปัจจุบันซึ่งนำมาสู่การสร้างความคิดร่วมกันในการทำกิจกรรมข้ามพรมแดนผมเรียนว่าในความหมายของวัฒนธรรมซึ่งเราเข้ามาจับโครงการนี้เพราะเรามองว่าความร่วมมือทางวัฒนธรรมเนี่ยเกิดขึ้นก่อนการเป็นรัฐชาติด้วยซ้ำไปหรือการการ
ค่ะ ค่ะอันนี้คือหัวใจสำคัญเลยนะคะ
คือหัวใจเลยที่เรามองว่าถ้าเกิดคนข้ามรัฐชาติซึ่งมาขีดกั้นพรมแดนทีหลังเนี่ยเข้าใจภูมิหลังทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ร่วมกันเนี่ยเราจะไม่มีเรื่องที่จะมาพูดถึงเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกัน
ค่ะ
ก็จะทำให้การทำงานในระหว่างประเทศซึ่งต่อไปจะต้องก้าวเข้าสู่ความเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ยทำงานได้ง่ายแล้วก็หน้าที่อันหนึ่งของกระทรวงวัฒนธรรมคือการสร้างให้คนในประเทศอาเซียนเนี่ยเข้าใจอัตลักษณ์เพราะฉะนั้นในหลักสูตรที่เราร่วมกันทำกับสมาคมนักกลอนนี่ก็คือว่าทำให้รู้เขารู้เรารู้กันและกันอันนี้คือหลักเลยนะฮะ
อืม ค่ะ นี่คือทำมากี่ปีแล้วอะคะ
สามปีแล้วครับที่เราเราร่วมดำเนินการที่จริงโครงการนี้แต่เดิมเราก็ศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นอยู่แล้ว
สามปีแล้ว ค่ะ
แต่เป็นเวลาประจวบเหมาะที่เรากำลังจะก้าวไปสู่อาเซียนเรามองว่าการรู้เพื่อนบ้านเนี่ยการแชร์วัฒนธรรมกันเนี่ยมันจะทำให้คนที่อยู่ในสองฝั่งเข้าใจซึ่งกันและกันโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นผู้ถ่ายทอดไปยังนักเรียนเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้การดำเนินการเรื่องนี้เป็นไปโดยโดยเร็วเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าผ่านกลไกของเยาวชนและนักเรียนจะดีที่สุด
ค่ะ นี่ก็คือเริ่มปูพรมมาสามปีแล้วนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ถือว่าขยับตัว
ครับ
แรกๆเลยนะคะก่อนที่จะมีกระแสของประชาคมอาเซียน
ครับ ครับเราทำมาก่อนครับ
ค่ะ ทางคุณทองแถมนะคะ มีโอกาสได้ไปเป็นวิทยากรในทุกๆที่ทุกๆทริปเลยไหมคะ
ครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่ความตั้งใจที่ที่เราไปเนี่ย เราอยากจะไปถ่ายทอดหรือแลกเปลี่ยนความรู้ในมิติไหนบ้างอะคะ
คือก็เรียนเท้าความหน่อยว่าทางผมเนี่ย
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็มีองค์ ตั้งกลุ่มขึ้นมาเรียกว่าสโมสรมิตรภาพวัฒนธรรมสากล เจตนาก็คือเพื่อเชื่อมทางด้านวัฒนธรรมนะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า
อ๋อ ค่ะ
มิตรภาพวัฒนธรรม แล้วก็ ก็ทำกิจกรรมพวกนี้แล้วก็ ทางกระทรวงวัฒนธรรม ท่านเห็นว่าพวกเราทำจริงทำดี
ค่ะ
ท่านให้ความสนับสนุนก็เลยเกิดเป็นโครงการนี้ร่วมกันขึ้นมาว่า เอ่อ ก็เน้นที่ ที่ครูนะฮะเราได้รับความร่วมมือจากเขตการศึกษาพื้นที่อันนี้ก็ต้องชมเชยท่าน คือเราไปจัดที่มหาวิทยาลัยที่ให้ความร่วมมือ ช่วยโครงการเราและ กลุ่มกลุ่มเป้าหมายเราเน้นที่ครู จะมีนักเรียนนักศึกษามาฟังด้วย นะฮะแต่ว่าเราเน้นที่เชิญครูจากโรงเรียนต่างๆเพราะ
อืมคืออยากเน้นที่ครูเป็นเพราะอะไรอะคะ
เพราะเพราะท่านจะไปเป็น ผู้แพร่เอ่อผู้ผู้สอนผู้กระจายข้อมูลความเข้าใจที่ถูกต้องอันนี้ต่อืไป
อ ม
ก็เน้นอยู่ที่ตรงนี้ครับแล้วก็
ค่ะ
จะมีสองส่วนส่วนที่เพื่อสร้าง ความ เป็นประชาคมอาเซียนให้สมบูรณ์ขึ้น
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านวัฒนธรรมนะฮะการประชาคมอาเซียนเนี่ยทุกวันนี้ มันคือ เอ ซี นะฮะ ไม่ใช่ เอ อี ซี
ค่ะ
เอ อี ซี เป็นเสาเดียวของคือด้านเศรษฐกิจ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ในทัศนะของ เอ่อทาง พวกกับผมเนี่ยเห็นว่า งานวัฒนธรรมเป็นสิ่งสำคัญที่สุดก่อนที่จะเกิดความร่วมมืออย่างอื่นถ้ายังไม่รู้ข่าวรู้เราไม่เข้าใจวัฒนธรรมไม่เข้าใจประเพณีความเคยชินของกันและกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ ไม่ง่าย
น้อยค่ะ ค่ะ มาทางคุณมหานะคะ คุณมหาคะกับชื่อของแต่ละทริปที่ไปนะคะ แน่นอนเรามีชื่อโครงการหลักก็คือร่องรอยกาลเวลานะคะแต่แต่ละที่ที่ไปค่ะ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตอ่านชื่อให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงนะคะ เพราะชื่อค่อนข้างยาว แต่ว่าเป็นชื่อที่สื่อและเห็นภาพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมองล้านนาแลเมียนมาก่อนเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
ครับ
ลุ่มน้ำน่านประตูสู่ล้านช้างหลวงพระบางนะคะ สุรินทร์อีสานลุ่มน้ำมูลเชื่อมน้ำโขง สยามขแมร์การสู่ความเป็นประชาคมอาเซียน และอีกหลาย ๆ ชื่อหลาย ๆ ที่ที่ไปนะคะทางความตั้งใจของทางทีมงานนะคะทำไมถึงให้ชื่อที่เหมือนกับว่าพอพูดถึงจังหวัดนี้หรือพื้นที่นี้นะคะ
อืม
เหมือนกับว่าเราจะเห็นพื้นที่นั้นผ่านประเทศเพื่อนบ้านด้วย
คือมันมีเรื่องอยู่สองอย่างคือหนึ่งชุมชนทางวัฒนธรรมกับพรมแดนทางวัฒนธรรม คือถ้ามอง Southeast Asia ก็ต้องมอง หนึ่งสองทะเลก็คืออันดามันกับอ่าวไทยแต่ถ้าลุ่มน้ำก็คือเอาแม่น้ำโขงเป็นที่ตั้งเราไม่พูดถึงแม่น้ำเจ้าพระยาก่อน
ค่ะ อืม
แต่เมื่อไปภูมิภาคต่างๆเราจะเชื่อมยังไงเช่น
ค่ะ
ถ้าอีสานมันจะเชื่อมลุ่มน้ำโขงได้คือแม่น้ำมูลกับแม่น้ำชีแต่ถ้าเป็นอีสานล่างแม่น้ำมูลซึ่งเป็นแอ่งอารยธรรมแอ่งโคราชนะครับหรือแอ่งทุ่งกุลาร้องไห้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเชื่อมเขมรได้ด้วยแล้วก็เชื่อมสู่แม่น้ำโขงแล้วก็ไหลสู่เจ้าพระยาได้หรือทางเหนือมันสองฝั่งนั่นเองคือปิงกับน่าน ถ้าน่านก็คือจะไปชิดลาวถ้าเกิดลุ่มน้ำปิงก็ทำที่จะไปทางเชียงใหม่ละเชียงใหม่ที่จะลงไปสู่พม่าด้วยซึ่งเชียงใหม่คนเชียงใหม่กินเกลือจากมอตมะก่อนที่จะกินเกลือกรุงเทพ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ โอ
นะหรือคนปากใต้ก็สองฝั่งทะเล
้ ค่ะ คือมองน้ำนะคะเขตแดนทางธรรมชาติเนี่ยแหละนะคะ
มองน้ำ เขาเรียกว่าพรมแดนทางวัฒนธรรมที่มันเกิดชุมชนทางวัฒนธรรมขึ้นมา